สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชายเสี่ยสุนทุนเยอะครับผม ในวันนี้พามาดูหน้างานอีกวันหนึ่งครับ อัปเดตการทำงานเรื่อยๆครับ สำหรับทีมงานเสี่ยคริตดินด่วน ว่าทีมงานสกงสุนนั่นเองครับ ก็ ดินก็เหลือประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าอีกกี่วันน่าจะเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูมุมฝั่งนู้นครับ มาดูพี่บังเบิร์ดครับบังเบิร์ด สายจวดครับ นี่ครับ โอ้น่าจะย้อนแสงนะพี่น้อง แม็กซ์จวด ได้ข่าวว่าไปโมรถมาใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับการเปลี่ยนแปลงครับ นี่ได้ยินว่า ไปโมรถมาใหม่ครับ ไม่รู้ว่าไปแต่งอะไรมาเพิ่ม โอ้ผมเห็นแล้ว น่าจะเป็นฝาท้ายครับ ไปแต่งรถ <laughs> ไปแต่งรถแบบไหนเนาะฝาท้ายหายนี่แม็กซ์จวด <laughs> โอ้ตลกเลยนี่แม็กซ์จวดไปถอดฝาท้ายออกครับ รู้สึกว่าฝาท้ายนี่จะมีบาดแผลเล็กน้อยครับ ถึงขั้นเยียวยาเลยแหละดูไปแล้ว ก็วันนี้ก็ น่าจะอยู่ผมน่าจะอยู่ช่วย เสี่ยคริตแล้วก็พ่อได้วันนี้วันเดียวครับพรุ่งนี้ก็ต้อง กลับไปทำหน้าที่ต่อครับ ต้องกลับไปเรียนแล้วครับ พอดีทางมหาวิทยาลัยเขา เปิดทำการเรียนการสอนแล้วครับต้องไปทำหน้าที่ของเราอีกหน้าที่หนึ่งครับ เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะได้กลับมาช่วยอยู่ครับ ก็มาอยู่หน้างานอีกวันหนึ่งครับพรุ่งนี้ก็ เตรียมตัวครับ เพราะว่าเปิดเรียนวันที่1ก็กลับไปพรุ่งนี้ก็น่าจะไป ทำความสะอาดห้องครับพอดีห้องที่เช่าไว้นะครับ4 เดือนแล้วครับผมไม่ได้ไปดูเลยครับ ไม่รู้ว่าจะรกขนาดไหนนะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้าไปทำความสะอาดครับ หน้างานก็ถือว่า น่าจะเหลืออีกประมาณสัก 20% ได้ครับเพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่ามันลึกมากเลยครับ ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 วันแน่นอน แล้วก็แมคโครก็เหลือยืนตัวเดียวครับเจ้ามักทีครับหรือว่าสออพัฒนา2ครับ เพราะว่าที่เริ่มแคบแล้วยืม2ตัวไม่ได้ ก็รับหน้าที่สับ control โดยเสี่ยคริตหรือว่าสายมึนของเรานั่นเองครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนี่ เดี๋ยวก็ เก่งเองครับเดี๋ยวก็ได้เป็นอาจารย์คริตแล้วต่อไป อีกไม่นานครับ ก็ล้วงสุดบูมเลยครับขึ้นสุดลงสุด เรื่องน้ำมันนี่ไม่ต้องสืบครับกินแน่นอนครับ เจ้าสออพัฒนา2ก็โอเคครับนิ่มนวลไปเรื่อยๆครับ ปุงกีใหญ่เต็มวัยโอ้โอ้ เลยลูกเพ่ นี่ไปโมรถมาใหม่ครับฝาท้าย ไปถอดทิ้งอยู่ไหนไม่รู้นะแม็กซ์จวด <laughs> เท่เลยนะ โอ้ รู้สึกเขินๆยังไงไม่รู้ครับ ปิตะ6ล้อซิ่ง วันนี้ก็วิ่งอยู่3คันเช่นเคยครับ หมับเขาให้ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเสี่ยคริกจะใส่กี่ปุ้งกี่นะ จัดไปแล้ว1โอ้อุ้มเต็มๆเลยนะ ปราบเขาให้2นะครับ3ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 ครับ 8-9 ตัก ไม่น่าจะเกิน10นะครับ4ครับ อ๋อพี่บังเบิร์ด ลงมาดูกระบะแล้ว มีติดหรือเปล่านะ อ๋อ <laughs> อ้าวลืมแล้วผมมัวแต่ หันไปถ่ายพี่บังเบิร์ดเมื่อกี้ไม่รู้ว่ากี่ตักแล้วนะพี่น้องต้องขออภัยด้วยครับ ลืมครับลืมนับไปเลยโอ้โห สมองไปแล้วครับ แต่ไม่น่าจะเกิน10ครับ ประมาณอีกตัก2ตักก็น่าจะออกได้แล้วครับ พี่บังเบิร์ดชิลมากเลยครับบรรยากาศเย็นๆครับนี่ หมับเขาให้เรียบร้อย สวยงาม ออกได้ไอ้ยะยังนะ มีแถมมีแถมโอ้โห อ้าว <laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้วพี่ตะ <laughs> โอ้ สายมึนว่าจะแถมอีกสักตักนะพี่ตะไม่อยู่แล้วไปแล้ว พอแล้วเอาแค่นี้แหละเขาว่างั้นนะ <laughs> สำหรับพี่เบิร์ดนี่ก็ขับรถดีอยู่ครับ ขับรถได้นิ่ม ไม่ค่อยกระแทกเครื่องเล่นสักเท่าไหร่ครับ น้ำมันก็ถือว่าประหยัดครับขับรถได้ประหยัดน้ำมันมาก คลิปนี้ก็พามาดูยาวๆเลยครับบรรยากาศการทำงานครับ ส่วนทีมอื่นๆก็ จอดแล้วครับ นี่ตรงนี้ เด็กชายปลื้ดนี่ขุดลึกเกินไปครับน้ำขังเลยครับตรงนี้ เป็นแอ่งเลยครับ เมื่อวานก็ฝนตกครับก็ได้เฮฮากันไปครับทีมงาน วันนี้ก็ลุยงานกันต่อครับ ทีมงานคุณภาพนะ ใครไม่วิ่งผมวิ่งครับ ไม่สนนะครับ ฝนฟ้ายังไงครับ ลุยได้ลุยครับ เสร็จเร็วเมื่อไหร่ก็ได้ไปต่อเมื่อนั้นครับไปต่อที่อื่นเนี่ยได้เร็วครับ ก็มีงานรออยู่ครับข้างหน้า นี่ เสร็จตรงนี้เราก็ไปต่อครับ แต่ไปต่อตรงไหนนี่ผมยังไม่บอกนะครับ เก็บไว้เป็นความลับก่อน <laughs> โอ้พี่บังเบิร์ดเจออัดกล่องแล้ว โอ้จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะเสี่ยคริต นี่ วันนี้ดินก็ถือว่าออกได้ไปเยอะอยู่ครับ ก็น่าจะอีกประมาณ2 วันครับน่าจะเสร็จครับดินตรงนี้ ก็รวมทั้งลงไปเกียร์ ที่เรากั้นน้ำไว้ครับโอ้ตักเป็นน้ำมาดูการออกตัวครับ นี่ นิ่มๆครับไม่ต้องไปเร่งมากมายครับเพราะว่ารถก็แรงเหลือๆแล้วครับ เครื่อง195สบายๆเราไม่ต้องไป เหยียบอะไรมากมายหนักหนานี่ ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับอยู่กับไอ้มึน สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมฝากกดติดตามช่อง YouTube ลูกชายเสี่ยสุนทุนเยอะด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ จุ๊กรู